โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ครับผม วันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆซีซั่นสามครับผม ก็ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ดำเนินมาถึงตอนที่เจ็ดแล้ว แล้วก็ศุกร์นี้ก็จะเป็นตอนที่แปดเนาะ แล้วตอนนี้ก็มีการปล่อยรูป พี วี ของตอนที่แปดมาแล้วทั้งหมดสี่รูป ก็ถ้าใครเห็นถ้าเป็นคนที่อ่านมังงะอย่างผมอย่างเงี้ยก็จะเห็นแล้วก็รู้เลยว่าเอ้ยมันจะเป็นตอนอะไร ซึ่งเขาก็มีเขียนไว้แหละว่าไอในตอนเนี้ยจะมีตอนอะไรมั่ง ซึ่งที่เราจะมาพูดวันนี้ครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าในอนาคตในตอนจบสิบสองตอนเนี่ยในตอนที่เหลือๆเนี่ยเขาจะแบ่งเนื้อหาในมังงะทำออกมาเป็นอนิเมะจะแบ่งออกมายังไงครับผม ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้ครับจะมีการสปอยแน่ๆครับผมก็ใครที่อยากจะรอดูอนิเมะก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาดูวันหลังได้ครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็แค่จะมาพูดเฉยๆนะว่าเราเหมือนเรามานั่งเดากันมากกว่าว่าเอ้ยมันจะจบในช่วงไหนอะไรยังไง โอเค ก็เรามาเริ่มคุยกันเลยครับ ก็สำหรับตอนเนี้ยคือมีหลายคนเห็นแล้ว ถ้าเป็นคนที่อ่านมังงะเนี่ยจะเห็นแน่ๆแล้วว่ามีตอนที่จะโดนตัดออกไปสองตอน ก็จะเป็นตอนย้อนอดีตของอ่าชิโรกาเนะที่พบครั้งแรกกับคางุยะที่ตกหลุมรักเลย ส่วนอีกตอนนึงก็จะเป็นตอนคางุยะคอสเพย์ซึ่งตัดไปทำไมอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดความกังวลสำหรับหลายๆคนว่ามันจะโดนตัดยับหรือเปล่า เพราะว่าอ่ามันยังมีอีกหลายตอนให้เล่า แล้วในเวลาสิบสองตอนของเขาเนี่ยอาจจะไม่พอ แต่ถ้าคิดว่าอ่ะส่วนตัวเลยนะ คือถ้าผมคิดว่าซีซั่นเนี้ยเขาได้สักสิบสามตอนหรือสิบสี่ตอนอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันโอเคเลยนะ แต่ว่าถ้ามันออกมาสิบสองตอนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งภาพล่าสุดที่ปล่อยออกมาเนี่ย ก็จะมีสามตอนนะ ในอ่าอ่าเราอธิบายก่อนคือในคางุยะหนึ่งตอนอย่างเงี้ย ในหนึ่ง episode เนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นสาม part เป็นตอนสั้นสามตอน อย่างตอนที่แปดที่เขาปล่อยภาพตัวอย่างมาเนี่ย ก็จะเป็นตอนเคที่จะให้เหมือนแบบอยากอวดพี่ชายให้คนอื่นเห็นแล้วแบบ เอ้ย พี่ชายมันเท่จังวะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเป็นการเหมือนซื้อเสื้อให้ไคโจนั่นเอง ส่วนอีกตอนนึงตอนต่อไปก็จะเป็นตอนประมาณว่าเหมือนเป็นเริ่มเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้ว เขาก็จะเล่าให้ฟังแล้วว่าอ่าเทศกาลของโรงเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงที่เป็นครั้งแรกที่คางุยะน่าจะพูดออกมาเต็มเต็มปากเลยว่าชอบชิโรกาเนะชอบมิยุกิมากๆ ส่วนอีกตอนนึงก็จะเป็นตอนก็คือเริ่มงานแล้ว มันเป็นตอนที่แบบเหมือนเป็นตอนกลางคืนที่เด็กนักเรียนในโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาจะจัดงานแบบมีจัดซุ้มจัดบูธนู่นนี่นั่นละ แล้วมันจะเป็นตอนที่ในท้ายตอนของมังงะตอนเนี้ยมันจะเป็นมีช่องสี่เหลี่ยมเหมือนแบบช่องบรรยายนี่แหละ เขาก็จะบอกว่าเริ่มภาคงานโรงเรียนแล้วแบบเริ่มงานโรงเรียนเต็มรูปแบบ ซึ่งถ้ามันมาอย่างนี้ ผมคิดว่า ยังไงตอนคอสเพย์ของคางุยะคิดว่าต้องหายแน่ๆแล้ว ซึ่งเสียใจมากเลยนะที่แบบ เฮ้ย ทำไมเขาไม่เอาตอนนั้นมาเล่นน่ะ ทั้งที่แบบมันสุดยอด service สุดๆ ใครๆเห็นก็ชอบ แต่ว่ามีคนบ่นเยอะทั้งคนไทยทั้งฝรั่งในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นบ่อย ส่วนอีกตอนนึงที่เขาข้ามไปในมังงะเนี่ย ก็คือตอนมันจะไปต่อกันนะไอ้สามตอนนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะมีตอนนึงมาคั่นระหว่างตอนก่อนที่จะเปิดงานโรงเรียนกับตอนไอ้ตอนที่สองเนี่ย มันจะเป็นตอนย้อนอดีตของมิยุกิที่เป็นย้อนให้ฟังว่า เอ้ย มิยุกิเจอคางุยะครั้งแรกเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ตอนแรกหลายคนก็บ่นกันแล้ว เอ้ย มึงจะเอาตอนสำคัญอย่างตอนย้อนอดีตตัดออกไปทำไม แต่ผมคิดว่ายังไงดีอะ กับ episode ที่แบบมันเหลือแค่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ไหม มันเหลือแค่สี่ตอนเนี่ย เราคิดว่ายังไงดี มันการที่จะเอาตัวไอตอนย้อนอดีตเนี่ย ผมว่าส่งไปซีซั่นสี่อ่ะ ส่งไปอนาคตเลยดีกว่า เพราะว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องตรงเนี้ย อ่า ผมพูด เอ่อ ตรงนี้ผมคงไม่ต้องยั้งปากอะไรแล้วนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นการ spoil มัน เออ คนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็คงจะเป็นคนที่อ่านแล้วล่ะ ไอตอนย้อนอดีตเนี่ย คือมันเป็นการเล่าว่าการเจอครั้งแรกของคางุยะกับมิยุกิ ที่แบบมิยุกิประทับใจกับเธอคนนี้มาก ซึ่งคางุยะที่เจอในตอนนั้นมันยังเป็นคางุยะเวอร์ชัน ต้องเรียกว่าคางุยะน้ำแข็ง ก็คือคางุยะที่ยังไงดี ยังหยิ่งหรืออะไร แล้วแต่คนจะมองว่าเขาเป็นยังไงแล้วกันนะ แล้วในเล่มต่อจากเล่มสิบสี่อ่ะ ที่ขึ้นไปเล่มสิบห้าเนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คางุยะอยู่ดีๆก็กลายเป็นคางุยะเวอร์ชันเก่า คางุยะน้ำแข็ง คางุยะที่ไม่ได้ผูกโบอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าส่งไอตอนย้อนอดีตอะไปขยี้ในซีซั่นสี่อะ ผมว่ายังโอเคนะ คิดว่าไม่ว่ายังไงอะตอนย้อนอดีตอะต้องมาแน่ๆ แต่ผมคิดว่าเขาส่งไปซีซั่นสี่ครับผม ก็ใครที่รอตอนนี้ผมว่ารอไปอีกสักพักใหญ่ๆอะกว่าที่จะ <laughs> เอามาทำซีซั่นสี่ เพราะกว่าแบบมันต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าปีนึงสองปีอย่างเงี้ยกว่าซีซั่นสี่จะมา แล้วเรายังไม่รู้ว่าซีซั่นสี่จะมาช่วงไหนอะไรยังไง ก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไป ส่วนปัญหาที่เหลือที่ผมยังนั่งคิดอยู่คือเมื่อเมื่อคืนก่อนที่จะมานั่งทำคลิปเนี้ยก็ไปนั่งหยิบมังงะตั้งแต่เล่มสิบอะมาจนถึงเล่มสิบสี่อ่าไม่หยิบเล่มสิบห้ามาแล้วเพราะว่าจากที่มองดูอะไอ้สี่ตอนแบบเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันไม่น่าจะถึงเล่มสิบห้าแน่ๆก็หยิบมาอ่านแค่เล่มสิบสี่ผมก็ไปนั่งดูว่ามันมีอะไรมั่งก็คืออย่างที่บอกไปว่าคางุยะหนึ่งตอนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสาม episode ย่อยใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยอ่ะถ้าเรานับไอตอนเปิดงานโรงเรียนอ่ะเป็นตอนที่แปดไปละเราก็ดูว่ามันมีตอนไหนเหลืออยู่โอเคอันนี้คือผมแปะรูปไว้แล้วกันอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวอ่าถ้าใครเห็นผมอาจจะไม่ได้ใส่ตัวเลขตอนลงไปแต่ว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่าผมหมายถึงตอนไหนอะไรยังไงนะ <laughs> ถ้าคนที่อ่านแล้วอะไอ้ตรงเนี้ยโอเคผมคิดว่ามันจะมีตอนที่สิบเอ็ดกับสิบสองอะไอ้ตรงเนี้ยผมว่ายังไงต้องไปอยู่ตรงนั้นแน่ๆเท่ากับว่าเราจะเหลือแค่ตอนที่เก้ากับตอนที่สิบเราจะเหลือช่องว่างให้กับมังอ่าเนื้อหาในมังงะทั้งหมดหกตอนเท่านั้น อันนี้คือเรายังไม่รู้ว่าเขาจะย่อเป็นแบบบีบให้แบบเฮ้ยไอตอนเนี้ยมาเป็นสี่นะอีกอีตอนนี้มันสี่ตอนอะไรอย่างเงี้ยจากสาม แต่ว่าเอาเป็นว่าเราตีเป็นว่าเป็นสามตอนกับสามตอนก่อนแปลว่ามันจะมีอีกหกตอนที่ได้ไปต่อแน่ๆแต่มันยังเหลือเนื้อหาในมังงะอีกในเล่มสิบสามเนี่ย ทั้งหมดเก้าตอนไม่นับไอ ไอตอนแรกสุดของเล่มสิบสามเพราะว่ามันหลุดไปเล่มไอตอนที่แปดละ ซึ่งเก้าตอน ถ้าเขาบอกว่าเขาเอามาแค่หกตอนหายไปสามตอนที่ผมถือว่าเยอะมากเลยนะคือเมื่อก่อนอะซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองเนี้ยถามว่ามันมีการตัดเนื้อหาในมังงะบางส่วนไหมมันมีแต่ว่ามันไม่ได้ว่าสำคัญขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากที่เขาตัดอะเขาตัดตอนที่ไม่ได้สำคัญมากหรือว่ายังไงดีมันเข้าใจยากอะถ้าใครอ่านมังงะมันจะมีแบบ ไอ้น่าจะเป็นเล่มแรกหรือเล่มสองเนี่ยแหละที่มันเป็นตอนเล่นเกมอะไรสักอย่างซึ่งผมอ่านแล้วผมยังไม่เข้าใจเลยว่ามันคืออะไรวะ <laughs> มันมันเข้าใจยากมากมันเหมือนมันเป็นแบบต้องเป็นคนญี่ปุ่นด้วยส่วนหนึ่งว่าเขาเข้าใจเหมือนเหมือนเหมือนเขาเข้าใจกันเองอ่ะเราไม่เข้าใจกับเขาอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนั้นก็จะเป็นตอนที่โดนตัดไปแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้เก้าตอนเนี้ยมันคือตอนจะเรียกไงดีมันก็สำคัญเกือบหมดเลยนะ ก็คิดว่าอ่าในเก้าตอนนี้ผมก็มานั่ง mark ก่อนนั่งตัด choice ก่อนสมมุติว่ามีได้หกตอนอ่าแล้วก็มานั่งนึกกันว่าตอนไหนที่มันควรจะต้องมีแน่ๆก็จะมีตอนคอสเพย์คาเฟ่ไอตอนนี้ผมคิดว่ามันจะมีเพราะว่า มันจะเป็นการปรากฏตัวของผมไม่รู้ว่ามัน <laughs> เมื่อกี้เมื่อคืนก็ไม่ได้ตั้งใจอ่านด้วยมันเป็นแบบเหมือนแบบอ่าถ้าให้ feel ก็แบบอารมณ์ไอ้สามเทพราเมงสี่เทพราเมงอะไรทั้งหลายอะที่ตอนแบบคางุยะไปเอ้ยไม่ใช่ตอนจิกะตอนจิกะไปกินราเมงอย่างเงี้ย แล้วก็เจอเทพเทพราเมงทั้งหลายอันนี้ก็จะเป็นเทพนักกินกาแฟกินชาอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง มันเหมือนมันเป็นสีสันมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเรื่องอ่ะผมก็คิดว่า ยังไงตอนเนี้ยน่าจะไม่โดนตัด ต่อไปไอ้ที่ต้องมีเนี่ย แน่นอนว่าต้องเป็นฉากไคลแม็กซ์ของอิชิกามิในภาคนี้ก็คือตอนอิชิกามิให้หัวใจที่เป็นเหมือนเล่นเกมอ่ะแล้วมันได้น่าจะเป็นคุกกี้หัวใจอะไรสักอย่างอันใหญ่ๆแล้วเขาก็ให้แบบให้รุ่นพี่ไปเลยโดยที่เขาตอนนั้นอ่ะมันไม่รู้ว่าเทศกาลอันเนี้ยคือให้หัวใจคือเหมือนแบบสารภาพรักอะว่าแบบเอ้ยให้หัวใจฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ซึ่งอิชิกามิยังไม่รู้ตรงนั้นแล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นตอนสำคัญมันไม่สามารถตัดไปได้แล้วโอเคตอนนี้เราได้โควต้ามาแล้วสองที่อีกตอนนึงก็คือตอน ไคโจกับคางุยะเดทในงานโรงเรียน ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะก็คือแบบเดินในงานโรงเรียนถามว่ามันจะมีตัวขัดขวางนู่นนี่นั่นอะไรโผล่มาหมดตรงนั้นอะแต่ว่าไคโจเขาวางแผนไว้หมดแล้วว่าเฮ้ยวันเนี้ยกูจะต้องเดินกับคางุยะให้ได้มันก็แบบ เฮ้ยอ่ามีซุ้มตรงนี้อ่าให้อันนี้ไปอยู่ตรงนู้นแบบเหมือนแยกแผนการว่าคนอื่นในสภานักเรียนจะเข้ามายุ่งไม่ได้แน่ๆก็คือตอนเนี้ยมันสำคัญโดยโดยตอนสุดท้ายของตอนเนี้ยมันจะเป็นตอนที่แบบ เอ้ยเอ่อต้องบอกความจริงคางุยะแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปต่อสแตนฟอร์ดนะอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีตอนเนี้ยตัดไม่ได้โอเคเราได้ไปแล้วสามที่นั่ง เหลืออีกสามที่นั่ง กับอีกหกตอนซึ่งเฮ้ยมันต้องตัดเหรอวะมันเลือกยากอะ มันยังไงดี คิดไม่ถูกเลยอะ เพราะว่าอีกหกตอนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น อ่า ถ้าผมเรียกย่อๆไปเลยนะ ผมไม่ใช้เป็นตัวเลขแล้วกัน <laughs> เอาเป็นว่าใครนึกภาพออกก็ต้องนึกกันเองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใส่อินเสิร์ตไว้ให้แล้วกัน ก็จะเป็นอิชิกามิชวนไปเดท ก็คือแบบตอนชวนรุ่นพี่ซูบาเมะไปเดท อ่า มีตอนบ้านผีสิง ไอ้ที่มันเป็น อะไรอะ ที่คางุยะเข้าไปในตู้กับไอ้มากิอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นตอน น้องของจิกะ น้องสาวจิกะที่แบบ ที่เหมือนต่อจากตอนของที่เคซื้อเสื้อให้ แล้วไคโจไปแผนกมอต้นอย่างเงี้ย เขาก็แบบ อุ้ยน้องสาวจิกะ อุ้ยชอบว่ะ ผู้ชายคนนี้มันเท่จริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มันคือตอนนี้ ตอนที่สี่ก็คือทาโกยากิรูเล็ต ก็คือแบบ อ่า คางุยะต้องการจะให้หัวใจโดยที่ไคโจไม่รู้ มันก็จะเป็นทาโกยากิไส้หัวใจอย่างเงี้ย ก็ ไม่รู้ถ้า ถ้าในทั้งหมดเนี้ย ผมคิดว่าตอนนี้ อาจจะ โดนตัดเหรอวะ <laughs> ไม่ ไม่รู้ว่า มัน มันไม่ ไม่อยากให้โดนตัดสักตอนเลยนะจริงๆอ่ะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็น ก็จะเป็นซุ้มลูกโป่งไคโจ ก็คือที่แบบ อะไรอะ หัวใจแรกหัวใจอะไรกันอย่างเงี้ย ที่คางุยะก็แบบตอนแรกเหมือนจะยอมแล้ว เอ้ย หัวใจแรกหัวใจได้ครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่อีกสักพักนึงก็แบบ อืม นั่นแหละ ใครอ่านมังงะก็นึกออกแล้วกัน <laughs> ไอตอนนั้น ไม่รู้สิ มันตัดได้ไหม จริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นผมอะผมจะไม่ตัด เพราะว่าตรงเนี้ย มันยังไงดี มันเหมือนแบบมันเล่นสองต่อว่ามันยึกยักอะ ยึกยักให้มันมีเวลายึกยักหน่อย เพราะว่าถ้าสมมุติให้มันไหลไปเลยแล้วตัดตอนนี้ออกอย่างเงี้ย มันเหมือนกับมันไม่ยึกยักอะ <laughs> ยังไงดี มันต้องมีเวลาให้เขายึกยักอะ คือ คือถึงเขาจะเตรียมใจแล้ว แต่มันต้องมีฉากให้เขายึกยักสิ อะไรอย่างงี้ ถึงผม ผมน่าจะพูดเยอะไปแล้วล่ะ <laughs> โอเค กับอีกตอนนึง ตอนที่เหลือก็จะเป็นตอนคางุยะคุยกับรุ่นพี่ซูบาเมะที่เป็น เหมือนซูบาเมะต้องการจะปฏิเสธอิชิกามิอะไรอย่างเงี้ย คุยกันตรงนั้นตรงแถว มันคือตรงไหนอะ อ่า แปลว่าในโรงเรียนซอกอะไรสักอย่าง มุมตึกอะไรก็ได้ ก็จะมีหกตอนนี้ที่เหลืออยู่ แต่ว่าเหลือช่องให้แค่สาม แต่ถ้าสมมุติว่าอนิเมะเขาเพิ่มจาก สิบสอง ตอนอะ เป็น สิบสาม ตอน เพิ่มมาอีกสักตอนนึงอะ ผมคิดว่าโอเค เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะลงล็อกพอดี แล้วตอน สิบสอง ก็ให้มันยาวหน่อย ไม่ต้องใส่ โอ พี อะไรพวกเนี้ย ก็ มันยากนะ <laughs> นั่งพูดตรงเนี้ย แล้วแบบ คือจริงๆใจผมตอนแรกเลยนะ แบบ เอ้ย ตอนซีซั่นสามมาอย่างเงี้ย อยากให้มันจบเล่มสิบห้าว่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเล่มสิบห้ามาก เล่มสิบสี่ถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่ว่าเล่มสิบห้านี่มันโกมูนมากแบบสุดยอดอะ ชอบเล่มสิบห้ามากๆ แต่ว่า ยกเล่มสิบห้าไปไว้ซีซั่นต่อไปก็ได้ เพราะว่า ถ้าให้มันเข้ามาตรงนี้เลยอะ ผมว่ามันมันจะรีบเกินอะ แบบ อันนี้คือกรณีที่ผมนั่งนั่งคิดนะ ถ้าสมมติว่าเขารีบจะไปเล่มสิบห้าขนาดนั้นอะ สิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาตัดงานโรงเรียนออกไปหมดอะ ซึ่งมันไม่ได้อะ ยังไงก็ทำไม่ได้ป่ะ โอเค ก็เป็นการระบายสั้นๆ ใครคิดเห็นยังไงก็ มาคอมเมนต์กันได้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เว้นแบบยังไงดีอะ เขาเรียกว่าอะไรที่มันแบบเหมือนเว้นที่ spacebar จุดๆๆๆเยอะๆอย่างเงี้ย เพื่อให้แบบคอมเมนต์แล้วมันแบบต้องกดอ่านต่อเพื่ออ่าน spoil อย่างเงี้ย เพราะว่าเผื่อคนไหนหลงเข้ามายังไม่ได้ดูอย่างเงี้ย เขาไม่อยากโดน spoil ก็ มาคอมเมนต์แบบนี้กันนั้น แล้วมาพูดคุยกันได้ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์ ถ้ามีคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ไม่ค่อยจะมีเลย อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันครับ สนุกสนุก อยากให้ด้อมนี้สีสันเยอะๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับความเพ้อเจ้อของผมว่า อีกสี่ตอนห้าตอนที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไง ก็ใกล้ถึงไคลแม็กซ์ของซีซั่นสามแล้ว <laughs> ทุกคนก็น่าจะรอฉากนั่นแหละ <laughs> อย่างนั้นแหละ โอเคก็ สำหรับวันนี้คิดว่าไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยครับ โอเค ก็สวัสดีครับ